ปลาดุกรัสเซียครับแล้วก็เอาถุงปลานะครับเนาะถุงปลา แช่น้ำไปก่อนครับแช่น้ำไปก่อน สี่คูณสี่เมตร ปลาดุกรัสเซียพันห้าร้อยตัวนะครับเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้จัดการบ้านนอก Channel ครับ อ่ามื้อนี้ครับมื้อนี้มาซื้อพันธุ์ปลาเพิ่มครับ พันธุ์ปลาครับอยู่ดอนม่วงฟาร์มครับดอนม่วงฟาร์ม มื้อนี้สิมาเอาเป็นปลาดุกรัสเซียครับแล้วก็ปลาหมอแปลงเพศนะครับเนาะ ลูกค้าประจำครับมาซื้อหลายรอบแล้วครับพันธุ์ปลาดีครับวันนี้ปลาแข็งแรงดีครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับเด้อดอนม่วงฟาร์มครับ ครับมื้อนี้สิเอาปลาดุกรัสเซียแหละครับ ไปปล่อยเพิ่มพันห้าร้อยตัวเนาะ ครับนี่ครับพันธุ์ปลาครับ ปลาดุกรัสเซียครับแล้วก็เป็นปลาหมอแปลงเพศครับปลาหมอแปลงเพศ ปลาหมอแปลงเพศสิเอาไปลงบ่อดินครับมื้อนี้
ใช่มัน ใช่
ครับ มื้อนี้มาเอาไปพันตัวครับพันตัวนะครับเนาะ
ใช่มัน
ปลาหมอแปลงเพศนะครับ
เงิน
ครับ ราคาก็ถือว่าบ่แพงครับ ปลาหมอแปลงเพศก็ ตัวละบาทห้าสิบครับบาทห้าสิบนะครับเนาะ
ผมเอายังไร
รัสเซียก็ ขายเป็นโลนะครับเนาะ โลละสองร้อย โลหนึ่งก็เกือบสองร้อยตัวไปแล้วครับ ถือว่าใครสนใจก็ มาได้เลยครับเด้อพันธุ์ปลาก็ยังมีหลายอยู่ครับ นี่ครับ ดอนม่วงฟาร์มครับ สนใจมาเบิ่งพันธุ์ปลาได้เลยครับ มีอาหารปลาเรียบร้อยครับ ที่ให้ออกซิเจนครับ
เรื่องมันงานนะ
เดี๋ยวไปปล่อยเพิ่มเติมนะครับเนาะเดี๋ยวติดตามตอนเอาปลาไปปล่อยลง กระชังนะครับเนาะครับเป็นบ่อดินครับ ครับตอนนี้ก็กลับมา ถึงบ่อปลาเรียบร้อยนะครับเนาะ อันนี้เป็นบ่อดินครับ บ่อดิน ก็เอาถุงปลานะครับเนาะถุงปลา แช่น้ำไปก่อนครับแช่น้ำไปก่อนสำหรับ ให้ปลา ปรับสภาพก่อนนะครับให้ปลาปรับสภาพ นะครับเนาะ ไว้ประมาณยี่สิบถึงครึ่งชั่วโมงแหละครับ บ่อนี้ก็ ปลาหมอแปลงเพศครับพันตัวครับพันตัว ครับเดี๋ยวสิได้ปล่อยครับ นี่ก็จะเป็น ปลาดุกรัสเซียครับครับก็แช่น้ำมาแล้วครับปรับให้ปลาปรับสภาพน้ำเนาะ ผมก็สิปล่อย เป็นกระชังลอยน้ำครับ สี่คูณสี่เมตรครับ เอามาลองปล่อยเบิงพันห้าร้อยตัวครับพันห้าร้อยตัว ปลาที่ผม เลี้ยงไว้นะครับนอกจากเอาขึ้นขายแล้วครับสองกระชังนะครับเป็นขายสองกระชังแล้ว แต่ยังเหลือ อีกสี่กระชังนะครับเนาะ มีด้านนู้นนะครับสี่กระชังนะ ครับเดี๋ยวก็สิได้เอาปลาปล่อยลงน้ำครับอันนี้ พับสภาพไว้แล้วครับเรียบร้อยแล้ว
ถ้าเดี๋ยวไงเหรอ
ปลาก็มีครับเป็นปลา ปล่อยปลาเรียบร้อยแล้วครับ ปลาในกระชังลอยน้ำครับ สี่คูณสี่เมตร ปลาดุกรัสเซียพันห้าร้อยตัวนะครับเนาะ ส่วนบ่อดินครับก็เป็นปลาหมอแปลงเพศครับ อันนี้ปล่อยไว้พันตัวครับพันตัว เดี๋ยวผมกะสีมา อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก กดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องผู้จัดการบ้านนอก Channel ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ